สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Lucky Max นะครับผม หรือว่า Mac Lucky นะ ทุกคนอาจจะสงสัยทำไมผมเปิดมาอยู่หน้านี้ตกปลาอย่างนี้นะ แล้วอันนี้ผมเร่งเวลานะครับผม คือวันนี้ที่ผมเปิดมาไม่เหมือนใครนะ ก็คือ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนผมเนี่ยครับเบ็ดฟินิกอะเอาเบ็ด Rod of the Depths นะครับผม แล้วก็ขอ spoil นิดนึงก็มีเรื่องเศร้าเหมือนกันนะครับผม อ่า ที่เนี่ยผมก็เปลี่ยนเหยื่อไปตกไป อันนี้คือผมต้องการให้มันมันมันเลเวลเจ็ดสิบแล้วแต่มันแบบยังไม่ได้มาปลดอ่ะคนดูเหมือนว่าเล่นไปแล้วมันไม่ได้เล่นนะครับคนดู คลิปนี้ก็ชิลๆเลยนะครับคนดู คนไหนที่ชอบก็ฝากเม้นบอกไว้นะครับผม คนไหนที่ไม่ชอบให้ผมเล่นเกมแบบ Fisch หรืออะไรแบบนี้นะ อันนี้ผมได้อันนี้เรียบร้อยนะ ตกจากด้านล่างผมก็จะไปหาน้ำวนนะ เพื่อตกปลาฉลามด้านบน อันนี้คือผมช่วยหาช่วยมันตกนะ คือถ้ามันทำคนเดียวโคตรจะนานนะครับ เนี่ยผมก็ตกตกตกไปเรื่อยๆนะ ผมก็อันนี้ก็พอนานสมควรจริงๆ คลิปนี้นะ ยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยนะครับผม นี่นะผมก็ตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ปลาฉลามนะครับผม ไม่รู้ว่าเรียกปลาฉลามดีหรือไม่ครับ เอ้ย ดีหรือเปล่านะครับคนดู ประมาณนี้นะเนี่ย ผมก็ตกไปเรื่อยนะจนกว่าจะได้มันก็ไม่มาสักทีนะ เดี๋ยวเนี่ย ผมก็ดูว่ามันใช้เหยื่ออะไรเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษาดูดูดูตกตกตกเนี่ยใช้เหยื่อหนอนทัฟเฟิลก็แล้วอะไรก็แล้วเหยื่อหนอนทัฟเฟิลก็มีแค่ห้าอันเท่านั้นผมก็ต้องแบบใช้แล้วปุ๊บก็เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อเห็นไหมคนดูเลยผมก็นั่งตกอยู่ประมาณยี่สิบนาทีได้เลยนะครับ ผมก็ตกเป็นเพื่อนมันนะ อันนี้คลิปนี้ผมไลฟ์อยู่ด้วยนะครับผม นี่นะผมก็ได้มันมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็เลยลงไปเอาไปให้มันนะผมก็หากันว่าตัวไหนตัวไหนตัวไหน ตัวไหนว่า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 นี่เจอเจอปะนี่ไงนี่ไงใช่ปะนี่ไงนี่ไงครับผมก็กิฟให้มันเรียบร้อยนะแล้วก็ตกต่อแล้วก็มันเหลือเป็ดตัวเดียวนะครับผมมันมีกุญแจแล้วก็เปิดกับคุณเปิดประตูได้ละผมก็นั่งตกหาเป็ดให้มันเอ้ยถูกแล้วนั่งตกหาเป็ดให้มันนะครับผมเนี่ยถ้าคือถ้าไม่มีผมอ่ะคือมันอาจจะทำเบ็ดนี้ไม่ได้เลยก็ได้นะแต่ว่ามันอ่ะอย่างน้อยมันก็ยังขยันนะเนี่ยผมก็ได้เป็ดแล้วผมก็เลยบอกมันมานี่มานี่มานี่มันผมก็เลยกิฟให้นะเนี่ยผมก็หาเป็ดหาเป็ดหาเป็ดมันก็อยู่ไหนไม่รู้นี่นี่นะแล้วผมก็หาเป็ดปุ๊บพอเจอปุ๊บ search ปุ๊บเจอแล้วก็ไปเปิดประตูกันนะเลยบอกว่าไม่ต้องถือกุญแจไม่ต้องถือกุญแจ กดอย่างนี้กดอย่างนี้ประตูก็จะเปิดพอประตูเปิด ผมก็เข้าไปกับมันนะครับ แล้วคราวเนี้ยเหลืออย่างสุดท้ายเลยคือผมอะไม่ไม่ใช่คือมันอะผมให้เบ็ดให้อันนี้มันไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรวะนี่เดี๋ยวให้ดูคนดูสีแดงอะมันก็ไม่มีสีฟ้ามันก็ไม่มีผมต้องให้มันไงเนี่ยผมให้สีฟ้ามันเสร็จเอ้ยสีแดงมันเสร็จ ผมไม่มีสีฟ้า ผมเลยต้องมาตกหามันให้มันอะว่าอันนี้ใช้เวลากินเวลาไปโคตรนานแล้วสี่สิบนาทีในไลฟ์นะครับ คนดูโคตรนานสามสิบสี่สิบนาทีได้เลยก็ยังไม่ได้นะผมก็ตกยาวๆแล้วจนผมลงไลฟ์เลยนะครับ คนดูก็ยังไม่ได้นะครับผม แบบผมแบบลงไลฟ์ที่ผมต้องลงไลฟ์นะครับผม เพราะว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่านแชทนะครับ มันจะหมดแล้วก็เลยไม่ได้ stream ให้ทุกคนเห็นนะ แต่วันนี้ stream ไปสามชั่วโมงนะครับผม ฝากไปดูด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ลงไปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็ข่าวดีก็คือ ผมมีผู้ติดตามครบหนึ่งร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากอีกทีนะครับผม นี่ผมก็นั่งตกไปเรื่อยๆนะแบบ คือมันอ่ะก็ไม่มีเบ็ดไง เบ็ดดีๆอะครับผมก็เลยตกให้มันตกให้มัน เพราะผมที่ผมใช้ Rod of the Depths เนี่ย ผมก็หาไม่เจอไม่เจอไม่เจอ รู้ไหมทำไมผมต้องออกออกแล้ว อันนี้ไปรับมันรู้ไหมคนดู แม่งออกแล้วเข้าเกมแล้วแม่งไป save ไว้เกาะใหม่ผมเลยต้องไปรับมัน แล้วมันออกมาไม่ได้คนดู มันเรือคว่ำโอ้มันเลยต้องออกมารับมันแทนผมนะผมก็เลยต้องเสียเวลาออกมารับมาให้เลยเนี่ยเนี่ยผมก็มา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 พามันไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรวะคนดู เนี่ยผมตัดพามันลงไปเลย เนี่ย ซื้อเสร็จแล้ว อันนี้คือซื้อเสร็จแล้ว ใช้เวลาไปสิบกว่าทีเพราะแม่งไม่เคยลงไปในนี้เลย มันเคยลงแต่มันไม่ได้เล่นนะคนดู ผมก็พามันไปที่เดิมนะนี่คือเขาเรียกว่าอะไรพาไปซื้อที่ดำน้ำมาคนดู เออที่ดำน้ำเขาเรียกว่าที่ดำน้ำกับที่หายใจอะนั่งตกต่ออีก อีกยี่สิบกว่านาทีก็ยังไม่ได้ ดูนะคนดู มันก็ยังไม่ได้ครับ เออ นี่ครับผมนั่งตกโคตรนานนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับ ประมาณสิบนาทีเราฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ นี่ผมก็นั่งตกเรื่อยๆเรื่อยๆเลย มันก็มาช่วยนะ มันก็อยากช่วยแหละ แต่มันเบ็ดเบ็ดมันอะมันไม่มี enchant ยังไง มันก็เลยตกไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยดีครับ อย่างน้อยมันก็ฟาร์มเงินมาแล้วแหละเนี่ยดูผมก็ไม่ได้ ผมก็นั่งหาว่ามันมาหรือยังเนี่ยมาหรือยัง นานแล้วไง เริ่มเปื่อยอะเริ่มท้อแล้วไง แต่เพื่อนๆผมทำได้อยู่แล้วไง ผมก็ชิลนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆ ผมฟาร์มตั้งแต่เลเวลเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยสิบแปดนะ แม่งตอนนี้ผมเลเวลห้าห้าห้าร้อยหกสิบสองอะโห เนี่ยฟาร์มยังเปื่อยนะครับคนดู แล้วใครที่ดูคลิปนี้นะครับ อี พี คูณสองมาแล้วนะครับ วันนี้รีบฟาร์มกันเลยนะครับ ไม่รู้คูณสองหรือเปล่า แต่มี อี พี นะครับผม น่าจะคูณสองนะ ใครที่มี game pass แล้วบวกอันนี้ไปอีกก็น่าจะดีนะครับผม อันนี้คือผมเมื่อกี้คือผมลงไลน์เรียบร้อยนะ ใช่ครับผมนี่นี่ผมก็ตั้งตกไปขอตัดไปตอนที่ได้หิน อันนี้นะครับคนดูผมขอตัดมาตอนที่ได้หินแล้วนะ ผมก็ให้หินมันเรียบร้อยนะ นี่นะครับคนดู ผมก็มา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 เนี่ย ผมก็โดนพามานะ แล้วก็บอกมันว่าจุดไหนจุดไหนนะ แล้วขวาเอ้ย ข่าวร้ายอย่างเงี้ย ผมก็พามันไปใส่สีดำเอ้ย สีอันนี้ แล้วก็ใส่พาไปใส่สีแดง บอกจุดผิดบ้าง นี่ แล้วคลิปนี้ที่มันมาเป็นตรงนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยอ๋อทำไมไม่ใส่สีแดงต่อหรืออะไร ไม่ใช่ครับคนดู ผมลืมอัดคลิปครับ แล้วสรุปมันได้เบ็ดไหม ได้ครับคุณดู แต่ตายแล้วตายอีกนะครับ มันก็ได้เบ็ดนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบ็ด Rod of the Depths นะครับผม ใครที่สงสัยว่ามันได้หรือเปล่านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายครับ แต่มันได้นะ